ว้าว
สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามา พบกับเจ้าตัว RockCrawler Full Scale หนึ่งต่อแปด เนาะ
ครับ
อ่า ตัวนี้นะครับ หนึ่งต่อแปด ตัวนี้มันเป็นของแบรนด์ของ haiboxing ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง อ่า เจ้า หนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ มันเป็นรถ อ่า เรียกว่ารถไต่ดีกว่าเนาะ ง่ายๆ เรียกกันภาษาบ้านๆเลย เรียกว่ารถไต่ อ่า เรามาดูกันว่า ลูกเล่นของมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ในส่วน ตัวนี้ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคือตัว ชัสซีนะครับ ซึ่งออกแบบมาค่อนข้างอิสระทั้งหมดนะครับ เพื่อ support ในการปีนพวกหน้าผา หรือว่า พวกอุปสรรคที่ค่อนข้างค่อนข้างอ่าซับซ้อนเนาะหรือหรือหรือเรียกว่าค่อนข้างชันพอสมควร อ่า เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเรามีคลิปมีคลิปที่เราไป test กันมาแล้ว ดูว่า มัน มันเหมาะสมสำหรับ ทางวิบากยังไง เดี๋ยวเรามาดู อ่า อันดับแรกเรามาดูฟังก์ชันมันก่อนเนาะ ครับ ฟังก์ชันมันจะมีอยู่ประมาณอ่าสี่ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเรื่องวงเลี้ยวเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าฮะครับ เราเปิดสวิตช์ละ ทีนี้เรามาดูเรื่องระบบวงเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวแรก step แรกนะครับ มันจะถูกสั่งถูกสั่งเลี้ยวด้วย ล้อหน้า ซึ่งซึ่งตัวนี้ครับ ระบบ servo ระบบมอเตอร์ แยกกันหมดเลยหน้าหลัง ทั้งมอเตอร์ด้วย servo ด้วยแยกกันหมดเลยหน้าหลังนะครับ ชุดเกียร์แยกกันหมดเลย อ่า step แรกนะครับ วงเลี้ยววงเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวสั่งงานด้วยเลี้ยวด้านหน้า step แรกนะครับ อ่าพอเรามาเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดที่ตัววิทยุนะครับ เป็นโหมดสองนะครับ อ่า มันจะขยับ มันจะมี display บอกนะครับ ว่าตัวล้อมันขยับแบบไหนบ้าง อ่าเรามาดูนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ ตัวล้อจะขยับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะทำงานด้วย อ่า ส่วน step ที่สามมาดูกัน ก็กดไปที่สวิตช์ปรับฟังก์ชันเหมือนเดิม นี่นะครับ ตัวล้อก็จะเป็นเลี้ยวแบบนี้ เลี้ยวไปในมุมที่เหมือนอ่าช่วยในเรื่องวงเลี้ยวแคบนะครับ เห็นไหมจะเลี้ยวไปคนละทิศทางกัน อ่าส่วน step ที่สามนะครับเอ้ย step ที่สี่ จะถูกสั่งงานด้วยเลี้ยวล้อหลัง อย่างเดียวนะครับมีเลี้ยวล้อหลังอย่างเดียว อ่าครับผมเนี่ยทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดสี่ step ในการเลี้ยวนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูตัวรถดีกว่าว่า ข้างในมีเขามีอะไรมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิด body ดูกัน อ่านี่นะครับ ตัวรถเนี่ยครับก็จะเป็น speed เป็น speed brush นะครับ อ่ามีมาให้หนึ่งตัวนะครับ มี receive ทุกอย่าง control แยกกันหมดนะครับ มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังแยกกันหมด อ่าแล้วดูนี่ครับ ตัวที่ตัวโช้คตัวนี้มันจะให้โช้คเป็นโช้คน้ำมันมา หัวโช้คเนี่ยครับจะเป็นพลาสติกเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้อ่าตัวปรับตัวจับตัวชัสซีนะครับ สามารถ adjust ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็สามารถปรับตัวที่โช้คอ่าปรับ strut ปรับเกลียวที่โช้คได้เหมือนกัน อ่าปรับปรับความสูงต่ำได้หมดเลยทั้งคันนะครับ อิสระทั้งหมด ชุดลิงก์นะครับ ชุดเลี้ยวหน้าก็แยกหมดเลย ชุดลิงก์แยกกันหมด ชุดเกียร์ ก็จะเป็นเกียร์ high torque เน้นปีนหน้าผาสูงชัน งานหนักเราก็ไป test มาแล้วนะครับ เราเดี๋ยวเราไปดูที่คลิป เพราะเรามีถ่ายคลิปกันไว้เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ ทางร้านต้อมมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่น จัดแคมเปญโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าต้อมมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่า เจ้าตัวนี้ทางร้านเราจะจัดโปรโมชั่นในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับ สวัสดีครับ
The sky is crashing above our mindless heads. The star falls over so we met near that Messiah from planet number four. Let's near the capsule that is torn.
His name is Yuri. He's born as the last hope, the soul alive which truth reveals. He knows the secret, like gorgeous firebird. The home is what in your heart lives.